ต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วง 2 ของรายการตีฆ้องร้องข่าวครับ
โดยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทางรายการตีฆ้องร้องข่าวของเราค่ะขอเชิญคุณผู้ชมนะคะรับชมสารคดีพิเศษเฉลิมพระเกียรติค่ะ
หากย้อนกลับไปเมื่อครั้งอดีต ราษฎรในภาคใต้ โดยเฉพาะจังหวัดนราธิวาสต้องประสบกับความทุกข์ยาก เนื่องจากที่ทำกินส่วนใหญ่เป็นพื้นที่พรุ มีสภาพเป็นดินเปรี้ยวจัด ซึ่งมีคุณภาพต่ำ ไม่สามารถใช้ประโยชน์ทางการเกษตรได้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงตระหนักถึงความเดือดร้อนของราษฎร พระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมเยียนราษฎรในพื้นที่ ทรงศึกษาสาเหตุของปัญหา รวมทั้งสภาพภูมิสังคม วิถีชีวิต ลักษณะทางภูมิศาสตร์ เพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหาอย่างตรงจุด สอดคล้อง เหมาะสม และมีความสมดุล ด้วยพื้นที่จำนวนมากในจังหวัดนราธิวาสเป็นที่ลุ่มต่ำ มีน้ำขังตลอดปี ดินมีคุณภาพต่ำ ซึ่งพื้นที่ทั้งหมดประมาณ 300,000 ไร่ เกษตรกรจำนวนมากไม่มีที่ทำกิน แม้เมื่อระบายน้ำออกจากพื้นที่หมดแล้ว ยังยากที่จะใช้ประโยชน์ทางการเกษตรให้ได้ผล ทั้งนี้เนื่องจากดินมีสารประกอบไพไรต์ทำให้เกิดกรดกำมะถัน เมื่อดินแห้งทำให้ดินเปรี้ยว ควรปรับปรุงดินให้ดีขึ้น ดังนั้นเห็นสมควรที่จะมีการปรับปรุงพัฒนา โดยให้หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง เข้ามาดำเนินการศึกษา และพัฒนาพื้นที่พรุร่วมกันแบบผสมผสาน และนำผลสำเร็จของโครงการไปเป็นแบบอย่างในการที่จะพัฒนาพื้นที่ดินพรุในโอกาสต่อไป ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดนราธิวาส ตั้งอยู่บนพื้นที่กว่า 1,740 ไร่ ถือกำเนิดขึ้นเมื่อวันที่ 6 มกราคม 2525 เพื่อเป็นสถานที่ศึกษาค้นคว้า วิจัยทดลองในการพัฒนาดินที่มีปัญหาในพื้นที่พรุ ให้สามารถนำมาใช้ประโยชน์ทางด้านการเกษตร รวมทั้งการพัฒนาค้นหารูปแบบเกษตรกรรม และการประกอบอาชีพที่เหมาะสม สอดคล้องกับสภาพพื้นที่ภาคใต้ เพื่อเป็นต้นแบบแห่งความสำเร็จ โดยมีหน่วยงานต่างๆ ร่วมดำเนินงานแบบบูรณาการ นับเป็นเวลามากกว่า 3 ทศวรรษ ที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง ได้ทำการศึกษาวิจัย ทดลองงานพัฒนาในด้านต่างๆ เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของราษฎร และการพัฒนาพื้นที่ดินเปรี้ยวจัด ให้สามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างยั่งยืน
ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองก็ได้ทำการศึกษาค้นคว้าวิจัยตามแนวพระดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยมาหลายโครงการด้วยกัน โครงการแรกที่เราเริ่มศึกษาก็คือเป็นโครงการแกล้งดิน ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยได้พระราชทานแนวทางในการศึกษาค้นคว้าให้กับเรา พระองค์ท่านให้เราหาวิธีการในการที่จะแก้ปัญหาให้กับชาวบ้าน ทรงเรียกว่าโครงการแกล้งดิน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำริ ให้ดำเนินการปรับปรุงพื้นที่ดินเปรี้ยวจัด โดยการใช้วัสดุปูนและการใช้น้ำล้างความเป็นกรดของดิน ซึ่งมีการค้นคว้าวิจัยดำเนินงาน และขยายผลอย่างต่อเนื่อง ทรงเรียกการศึกษานี้ว่า โครงการแกล้งดิน และด้วยการแกล้งดินนี้ได้พลิกฟื้นผืนดินเปรี้ยวจัด ที่เคยไร้ค่า ให้สามารถนำมาใช้ประโยชน์ในด้านการเกษตรได้อีกครั้ง
ได้ดำเนินการทดลองนะคะทดลองการใช้น้ำชะล้างความเป็นกรดในดินนะคะก็พบว่าการใช้น้ำชะล้างเนี่ยก็สามารถแก้ไขดินเปรี้ยวจัดได้นะคะแต่ต้องใช้ระยะเวลานาน 4-5 ปีค่ะถึงจะเห็นผล ส่วนการใช้ปูนเนี่ยสามารถที่จะทำและก็เห็นผลได้เลยในปีนั้นนะคะ แล้วก็การใช้ควบคู่กันระหว่างน้ำกับปูนเนี่ยผลที่ได้ก็คือผลผลิตของข้าวเนี่ยจะดีที่สุดแต่ก็ไม่ได้ต่างกันมากกับการใช้ปูนเพียงอย่างเดียวนะคะจากผลตรงนี้ เราก็ไปแนะนำให้กับชาวบ้าน
จากโครงการแกล้งดิน ได้ก่อเกิดรูปแบบการพัฒนาพื้นที่ดินเปรี้ยวจัด ให้สามารถนำไปใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืน ซึ่งศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง ได้มีการถ่ายทอดความรู้ไปสู่ราษฎร รวมทั้งการต่อยอดขยายผลไปสู่การศึกษาค้นคว้าวิจัย และดำเนินโครงการต่างๆอีกมากมาย เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรในภาคใต้ ซึ่งมีรูปแบบที่สอดคล้องเหมาะสมกับสภาพพื้นที่ และวิถีชีวิตในท้องถิ่น อาทิ การปรับปรุงดินเปรี้ยวจัด เพื่อปลูกข้าวพันธุ์พื้นเมืองของภาคใต้ โดยเฉพาะข้าวหอมกระดังงา ข้าวซีบูกันตัง ซึ่งมีรสชาติดีเป็นที่นิยมของผู้บริโภค พร้อมทั้งส่งเสริมให้มีการรวมกลุ่ม เพื่อแปรรูปเป็นข้าวซ้อมมือ อันเป็นการเพิ่มมูลค่าผลผลิต และสร้างรายได้ที่มั่นคงให้แก่ราษฎร รวมทั้งเป็นการอนุรักษ์พันธุ์ข้าวในท้องถิ่น โดยเฉพาะการปลูกข้าวหอมกระดังงา สามารถให้ผลผลิตข้าวเปลือกเฉลี่ยถึง 550 กิโลกรัมต่อไร่ เช่นเดียวกับการเพาะปลูกผักชนิดต่างๆ และการปลูกไม้ผล ซึ่งศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง ได้ถ่ายทอดความรู้ในการปรับปรุงดินเปรี้ยวจัด และการปรับสภาพพื้นที่ให้เหมาะต่อการปลูกพืชแต่ละชนิด เพื่อสร้างผลผลิตที่มีคุณภาพ ได้ปริมาณมาก นำรายได้ที่คุ้มค่ามาสู่ราษฎร อาทิ พืชตระกูลแตงและถั่ว ให้ผลผลิตเฉลี่ย 1,500 กิโลกรัมต่อไร่ พืชตระกูลพริกและมะเขือ ให้ผลผลิตเฉลี่ย 450 กิโลกรัมต่อไร่ ขณะที่ปาล์มน้ำมันสามารถเก็บผลผลิตได้ในปีที่ 4 ของการปลูก โดยพื้นที่ 1 ไร่ปลูกได้ 22 ต้น และมะพร้าวน้ำหอมจะให้ผลผลิตหลังจากปีที่ 3 ของการปลูก โดยพื้นที่ 1 ไร่ปลูกได้ 25 ต้น การปลูกสละแซมในสวนยางพารา คือหนึ่งในผลสำเร็จของการพัฒนารูปแบบเกษตรผสมผสานในภาคใต้ จากการศึกษาพบว่าสละอินโดสามารถเจริญเติบโตได้ดีในสภาพร่มเงาของสวนยางพารา และไม่มีผลกระทบต่อผลผลิตของต้นยาง สามารถปลูกเป็นพืชเสริมเพิ่มรายได้ ลดความเสี่ยงในภาวะที่ราคายางตกต่ำ โดยเกษตรกรสามารถปลูกสละได้ 80 ต้น ต่อพื้นที่ปลูกยาง 1 ไร่ สละจะเริ่มออกผลเมื่อต้นมีอายุประมาณ 3 ปี ให้ผลผลิตเฉลี่ย 728 กิโลกรัมต่อไร่ต่อปี ที่เห็นนี้คือขี้เลื่อยไม้ยางพารา อาจคิดว่าเป็นวัสดุเหลือใช้ไม่มีค่า หากแต่การศึกษาทดลองผสมเชื้อเห็ดกับขี้เลื่อยไม้ยางพาราพบว่าสามารถให้ผลผลิตดอกเห็ดในปริมาณสูง อาทิ โรงเรือนขนาดกว้าง 3 เมตร ยาว 4 เมตร สูง 2.5 เมตร ในการเพาะเห็ดสกุลนางรมจำนวน 4,500 ก้อนต่อปี สามารถให้ผลผลิตเฉลี่ยถึง 1,350 กิโลกรัม โดยศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง ได้ส่งเสริมให้ราษฎรเพาะเห็ดด้วยขี้เลื่อยไม้ยางพารา ซึ่งเป็นวัสดุที่หาง่ายในท้องถิ่น เพื่อลดต้นทุน และเพิ่มผลผลิตรายได้ให้แก่ราษฎร การทำเกษตรทฤษฎีใหม่ในพื้นที่ดินเปรี้ยวจัด เป็นรูปแบบทฤษฎีใหม่ที่ได้มีการปรับสัดส่วนให้เหมาะกับสภาพพื้นที่ และภูมิอากาศของภาคใต้ แบ่งเป็นพื้นที่อยู่อาศัยและเลี้ยงสัตว์ 10% แหล่งน้ำ 20% นาข้าว 30% และพืชไร่พืชสวนอีก 40% ซึ่งศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง ได้จัดทำแปลงสาธิตการทำการเกษตรทฤษฎีใหม่ ในพื้นที่ดินเปรี้ยวจัด ให้ราษฎรได้ศึกษา และนำไปประยุกต์ใช้ในพื้นที่ทำกินของตนเอง เพื่อสร้างความมั่นคงในการดำรงชีวิต สามารถพึ่งตนเองได้ นอกจากนั้นในด้านงานวิชาการเกษตร ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง ได้สนองพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในการจัดทำแปลงเพาะปลูกเมล็ดพันธุ์พืชท้องถิ่น เพื่อสำรองพันธุ์พืชในยามวิกฤต และแจกจ่ายให้ราษฎรนำไปเพาะปลูก เพื่อสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร ขณะที่งานปศุสัตว์นับเป็นภารกิจหลักอีกด้านหนึ่ง ที่ส่งเสริมให้ราษฎรเลี้ยงสัตว์พันธุ์ดี เหมาะกับสภาพพื้นที่และภูมิอากาศ พร้อมทั้งถ่ายทอดความรู้ในการเลี้ยงสัตว์อย่างถูกต้องตามหลักวิชาการ และการส่งเสริมให้เกษตรกร ปลูกพืชอาหารสัตว์ เพื่อลดต้นทุนการผลิต ด้านงานประมงได้มุ่งเน้นการศึกษาวิธีการเลี้ยงปลาเศรษฐกิจซึ่งส่งเสริมให้ราษฎรเลี้ยงเป็นอาชีพหลัก รวมทั้งการเลี้ยงปลาแบบผสมผสานในพื้นที่นาข้าว นอกจากนั้นศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองยังได้เพาะเลี้ยงปลาพื้นบ้านชนิดต่างๆเพื่อปล่อยสู่แหล่งน้ำธรรมชาติและแจกจ่ายให้ราษฎรนำไปเลี้ยงเพื่อการบริโภคในครัวเรือน นี่คือกระบวนการแปรรูปสกัดน้ำมันปาล์มภายในโรงงานสกัดและแปรรูปน้ำมันปาล์มขนาดเล็กภายในศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองซึ่งจัดตั้งตามแนวพระราชดำริเพื่อเป็นต้นแบบให้เกษตรกรได้ศึกษากระบวนการผลิตน้ำมันปาล์มอย่างครบวงจร และได้พัฒนาไปสู่การผลิตไบโอดีเซลโดยนำไปทดลองใช้กับเครื่องจักรกลการเกษตรและรถยนต์ภายในศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองซึ่งประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี ผลิตภัณฑ์จักสานเหล่านี้คือสินค้าที่สร้างรายได้เสริมให้แก่กลุ่มแม่บ้านและสตรีซึ่งศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองได้เปิดการฝึกอบรมให้ความรู้และส่งเสริมให้ราษฎรนำเส้นใยพืชที่มีอยู่ในท้องถิ่นเช่นกระจูดเตยปาหนันและหญ้าแฝกมาจักสานเป็นผลิตภัณฑ์รูปแบบต่างๆเพื่อสร้างอาชีพสู่ราษฎร จากต้นแบบและผลสำเร็จของการพัฒนาในด้านต่างๆศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองได้ถ่ายทอดองค์ความรู้ไปสู่ราษฎรและขยายผลไปยังพื้นที่ต่างๆอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ราษฎรนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในพื้นที่ทำกินของตนเองและสร้างการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืน
การศึกษาทุกอย่างของศูนย์เนี่ยที่ผ่านมาเราทำเป็นแปลงสาธิตซึ่งมีอยู่ทั่วไปภายในศูนย์เนี่ยเพื่อจะใช้เป็นต้นแบบให้กับชาวบ้านที่เขาเข้ามาศึกษาดูงานในตรงนี้มาดูเป็นตัวอย่างในรูปแบบของพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิต นอกจากว่าเรามีเกษตรกรมาอบรมกับเราที่นี่แล้ว แล้วก็เราทำเป็นคู่มือให้กับนักวิชาการเกษตรออกไปส่งเสริมชาวบ้านแล้วเนี่ยเราก็มีเจ้าหน้าที่ของเราเองนำเอาองค์ความรู้ของศูนย์เนี่ยไปขยายผลไปแนะนำชาวบ้านถึงพื้นที่แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยออกพื้นที่ไปติดตามไปให้คำแนะนำสอบถามข้อมูลความต้องการของชาวบ้านเนี่ยอยู่ตลอดเวลานะคะ
คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของราษฎรคือผลสำเร็จของการนำองค์ความรู้ตามแนวพระราชดำริมาปรับใช้ในพื้นที่ทำกินสามารถสร้างผลผลิตสร้างรายได้อย่างพอเพียงและยั่งยืน เช่นเดียวกับการขยายผลไปสู่ศูนย์สาขาอีก4แห่งคือ โครงการสวนยางทักษิณราชนิเวศได้สร้างต้นแบบในการเพาะปลูกต้นยางพันธุ์ดีและวิธีการปลูกพืชแซมยางที่เหมาะสมให้แก่เกษตรกร โครงการพัฒนาหมู่บ้านปีแนมูดอได้สร้างรูปแบบการบริหารจัดการน้ำและพื้นที่ดินเพื่อการเกษตรอย่างมีประสิทธิภาพ โครงการหมู่บ้านปศุสัตว์เกษตรมูโนะคือตัวอย่างของการปรับปรุงพื้นที่ดินเปรี้ยวจัดเพื่อการเกษตรแบบผสมผสานทั้งการปลูกข้าวพืชผักไม้ผลและการเลี้ยงสัตว์ โครงการพัฒนาพื้นที่บ้านโคกอิฐโคกใน บ้านยูโย บ้านโคกกระท่อม และบ้านโคกงู ได้มีการปรับปรุงพื้นที่ดินเปรี้ยว เพื่อทำการเกษตรที่เหมาะกับสภาพพื้นที่ ตามสภาพของวิถีชีวิตได้อย่างมั่นคง นอกจากนั้น ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง ยังเป็นศูนย์กลางในการถ่ายทอดองค์ความรู้ และขยายผลสำเร็จของการพัฒนาในด้านต่างๆ ไปสู่โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริอื่นๆในภูมิภาค เพื่อพัฒนาพื้นที่ทำกิน ส่งเสริมอาชีพ สร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร และพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรอย่างยั่งยืน แม้ว่าวันนี้เกษตรกรในตำบลพร่อน อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาส จะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น หากแต่ในจันทร์ชานแท้ยังคงจำภาพของความยากลำบากเมื่อครั้งอดีต ในการเพาะปลูกข้าวบนพื้นดินเปรี้ยวจัดแห่งนี้ได้เป็นอย่างดี
น้ำก็สีแดง ทีนี้ถ้าเราไปหว่านข้าว ข้าวก็จะเฮี้ยนไม่ขึ้น คือมันก็ค่อยๆตายค่อยๆตาย
จนกระทั่งวันหนึ่ง นายจันได้พบกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด เมื่อได้มีโอกาสเฝ้ารับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งเสด็จพระราชดำเนินมาทอดพระเนตรชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎรในปี 2517
เห็นรถมาก็คุยกับท่านในหลวงโดยที่ว่าท่านในหลวงถามผมว่าพื้นที่ดินเปรี้ยวนี้ เท่าไหร่ได้ผมก็ประมาณให้ท่านว่าพื้นที่ดินเปรี้ยวนี้ประมาณ 2,000 ไร่
หลังจากนั้นไม่นาน ด้วยแนวพระราชดำริในการจัดตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง ได้พลิกฟื้นพื้นดินเปรี้ยวจัดให้กลายเป็นแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์
ทางศูนย์พิกุลทองนี้ไปขุดยกร่องให้หินปูนฝุ่น ทางเกษตรเขาก็ให้พันไม้ก็ปลูกตั้งแต่ที่ผมได้เจอกับท่านในหลวงจนเท่าทุกวันนี้ผมทำทุกวันจนประสบความสำเร็จ
นายจันทร์คือต้นแบบของเกษตรกรที่น้อมนำแนวพระราชดำริมาปฏิบัติ จนสามารถเอาชนะปัญหาดินเปรี้ยวจัดได้อย่างยั่งยืนจวบจนถึงวันนี้ ซึ่งสร้างรายได้ที่มั่นคง เฉลี่ยปีละกว่า 500,000 บาท เช่นเดียวกับนายสมโชคสำราญ ซึ่งได้พัฒนาพื้นที่ดินเปรี้ยวจัดรกร้างให้กลายเป็นพื้นที่ทำกิน ด้วยองค์ความรู้จากศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง
แปลงของผมนี่เป็นพื้นที่นำร่องนะครับมีการขุดยกร่องสวน เมื่อขุดยกร่องสวนเสร็จแล้วศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง ก็ได้ ให้ความรู้เกี่ยวกับการปรับปรุงดิน ปรับปรุงน้ำ จนผมสามารถปลูกพืช แล้วก็เลี้ยงปลาได้ เป็นแบบอย่างของเกษตรกรในละแวกนี้
นายสมโชค คือเกษตรกรตัวอย่างที่ดำเนินชีวิตแบบพอเพียง สามารถพึ่งตนเองได้บนพื้นที่ดินเปรี้ยวจัด จากการเพาะปลูกพืชหมุนเวียน ไม้ผล และการเลี้ยงปลาในร่องสวน ที่สร้างรายได้รวมกันกว่า 170,000 บาทต่อปี นายประเวศประพันธ์วงศ์ได้ศึกษาวิธีการเพาะเห็ดมาจากศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองและนำความรู้ไปสร้างอาชีพการเพาะเห็ดแบบครบวงจร ด้วยความใฝ่รู้และพัฒนาตนเองอยู่เสมอ นายประเวศสร้างรายได้จากการเพาะเห็ดประมาณ 200,000 บาทต่อปี
ก็ดีขึ้นทำให้ คนมีความรู้ได้มาพัฒนาตัวเองบางสิ่งบางอย่างเขาแนะนำมาแล้วก็ต้องมาพัฒนาปรับปรุงไปเรื่อยๆก็ทำให้ชีวิตเราก็ดีขึ้น
ที่เห็นนี้คือป่าพรุโต๊ะแดงป่าพรุพื้นสุดท้ายของประเทศที่ยังคงความอุดมสมบูรณ์และมีความหลากหลายทางชีวภาพ ซึ่งศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองได้ดำเนินงานอนุรักษ์ฟื้นฟูตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอาทิ การแบ่งพื้นที่ป่าพรุออกเป็น3ส่วนหลักคือเขตพัฒนาเขตอนุรักษ์และเขตสงวนเพื่อกำหนดขอบเขตการดำเนินงานที่ชัดเจน การปลูกจิตสำนึกให้ราษฎรตระหนักถึงคุณค่าของป่าพรุและมีส่วนร่วมในการดูแลอนุรักษ์ เพื่อสร้างความชุ่มชื้นและป้องกันไฟป่า การเพาะชำผลิตกล้าไม้เพื่อนำไปปลูกเสริมพื้นที่ของป่าพรุ นอกจากนั้นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้พระราชทานพระราชดำริเป็นแนวทางในการดำเนินกิจกรรมต่างๆของศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองรวมทั้งการศึกษาความหลากหลายของโครงสร้างประชากรจุลินทรีย์ในพื้นที่พรุโต๊ะแดง อันนำมาสู่โครงการวิจัยจุลินทรีย์ในพื้นที่พรุ และแนวทางการศึกษาทดลองวิจัยการใช้ประโยชน์จากจุลินทรีย์ในพื้นที่พรุทางด้านการเกษตรและการแพทย์ ซึ่งได้มีการดำเนินงานศึกษาวิจัยอย่างต่อเนื่อง กว่า 3 ทศวรรษที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองได้ดำเนินงานสนองพระราชดำริเพื่อพัฒนาพื้นที่ภาคใต้อย่างยั่งยืนพลิกฟื้นพื้นดินเปรี้ยวจัดเสื่อมโทรมให้กลายเป็นพื้นที่ทำกินก่อเกิดอาชีพสร้างผลผลิตสร้างรายได้ที่มั่นคงแก่ราษฎรที่สำคัญคือการสืบสานและขยายองค์ความรู้ตามแนวพระราชดำริไปสู่การพัฒนาอย่างกว้างไกล จากทฤษฎีแกล้งดินตามแนวพระราชดำริได้ขยายผลไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนและก่อเกิดองค์ความรู้ในด้านต่างๆซึ่งเป็นรากฐานสำคัญในการสร้างความเจริญงอกงามความอยู่ดีกินดีและความผาสุกให้แก่ราษฎรไทยในดินแดนภาคใต้สืบไป
สำหรับช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ